อภัยนี่หนูมาถามยายว่ายายอยู่ศรีนรงค์อยู่ศรีนรงค์มาแต่เดินทางมาแต่ไกลมาทำสุระอะไรยายมาขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนใหญ่ ตะเคียนยักษ์ ยักษ์จริงๆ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 ให้แม่นๆนะเจ้าแม่ให้แม่นๆนะ
ครับผม สุดยอดสุดยอด
ให้แม่นๆนะคนจะได้นับหน้าถือตาจริงๆเลยเชะเลยเชะจริงๆเลย นี่แหละ บอกไว้ให้รู้ ทีหลัง จำไว้นะ ถ้าไม่เชื่อ
โอ้ย
คอยดูนะ
จำไว้อยู
จะหั่กขาให้มันหักเลย
ครับผม
คอยดูนะถ้าไม่เชื่อ เอามันเอาเจ้าแม่ตะเคียนไว้กับวัว มันไม่ถูกต้อง
เออ
มันไม่ถูกมันไม่ถูกมันเหม็นขี้วัวเหม็นเยี่ยววัว
ขอโทษขอโทษยาย
โอ้ย
ลูกหลานรู้เท่าไม่ถึงการ
โอ้
โอ
ยอ้ยากจะได้อยากจะได้
ลูกหลานประสบการณ์น้อยมาก
อยากจะได้จริงๆร่ำรวยแค่ไหนก็ยังไม่พอ นี่แหละพอได้อยู่ได้กินแต่ทำไม่ถูก
ครับผม
เมืองทองไม่มีหรอกเจ้าแม่เอ้ยเจ้าแม่ตะเคียนอย่า
แน่นอนจริงๆรถก็มีอะไรก็มี
เจ้า
มีทุก
ถือไม่รู้
แม่ขอโทษ
อย่าง
ลูกหลานไม่รู้
อืมนี่เดินได้ไหม
ขอโทษขออภัย
เดินไม่ได้แล้วทุกวัน
ครับครับเดินไม่ได้แล้ว
ให้ละดีดี ระวัดระวังให้ดีนะเดี๋ยวมันจะล้ม
ครับไม่ล้มหร้อก
เอ ยเจ้าแม่เอ้ยเจ้าแม่เอ้ยทำไมสดสวยงดงามจริงๆ
ครับผม
สวยจริงๆนะเจ้าแม่สวยจริงๆเลย
ครับครับมีแต่ชุดสวยๆเลยนน
สวยสวยสวยชุดก็สวยคนก็สวยโอ้ยสวยจริงๆเจ้าแม่เอ้ยสวยจริงๆนะ
ช่วยเดี๋ยวนี้ได้ทุก
สวยแน่นอนสวยแน่นอนเราต้องทำให้มันสวย
ได้ทุกสีแล้วจะเอาสีแบบไหนอีก
ทำให้มันสวยทำให้มันสวยที่อยู่มันก็สะอาดสะอ้านนี่อะไร
ให้แต่บอกลูกหลาน
ที่อยู่ก็มีขี้วัวขี้ควายเยี่ยววัวเยี่ยวควาย
ถามเพิ่นให้ได้เพิ่นผมถามบ่เป็นผมเล่นบ่เป็นเด้
ไม่รู้จะคุยยังไงเจ้าแม่เอ้ย
แต่เคตั้งแต่เพิ่นว่า
เจ้าแม่เอ้ย ทำยังไงล่ะมนุษย์ไม่รู้
มนุษย์ไม่รู้
ไม่รู้ไม่รู้ถ้า
ไม่รู้ไม่รู้
ก็บอกเองไงตีว่าให้
รู้ไม่เอาไว้แบบนี้หรอกเจ้าแม่
ขอโทษ
ระมัดระวัง
เอ้ย
ขออภัยเจ้าแม
ขอโทษขออภัย
่ ครับผมขออโหสิกรรมให้ลูกหลานหน่อยอย่ามาหักขาลูกหลานเลย
นี่แหละ นี่แหละนี่แหละ
เดี๋ยวนี้ก็เดินไม่ไหวแล้วเจ้าของนั่น
จะเดินไม่ไหวแล้ว
อย่ามาหักขาตืมเลย
จะเดินไม่ไหวต่อไปจะคลานเอา ต่อไป
โอ้ยอย่าไป
อย่าให้คลานค่ะ
จะคลานเอา
ซ้ำเติมเลยขออภัยอย่าไปซ้ำเติมเลยยาย
เนาะต่อไปก็ลูกหลานจะปฏิบัติดีๆจะได้
ต่อไปจะคลานเอา
เจ้าแม่
บ้านใหญ่ๆอยู่
นะ นี
ขออภัยขอ่โทษ อย่าไปซ้ำ
ลูกหลานยังสิ
นี่
เติม
เฮ็ดสิสร้างให้อยู่
แหละ
จะเอาออกอยู่จะเอาออกอยู่
ทีหลังทำให้มันสวยสวย
พวกหมู่ผมจะเอาออกให้อยู่
เฮ็ดให้สวย
ทำให้สวยจริงๆนี่จะเอาอะไรนี่จะเอาอะไร
เอาเลขสามตัว
เอาเลขสามตัวเอา
ขอสามตัวตรงๆ
เอาเลขสามตัว
เลขให้ใจเย็นๆ
เลย
มันยังสิมี
ของดีต้องใจเย็นๆเดี๋ยว
ครับใจเย็นๆเอา
มันขาดทรัพย์
ขอก่อนขอก่อนว่าเขาจะให้เขาจะให้หรือไม่ให้มันอยู่ที่เจ้าของเขา
ครับผม ครับผม
นี่เจ้าแม่ตะเคียนเอ๋ย เราเป็นคนมีศีลมีธรรมเราเป็นคนมีธรรมะธรรมโมเราเดินทางมาแต่ไกลนะ เราขี่รถขี่เรือมาเหนื่อยเหนื่อยจริงๆเลย เหนื่อยเหนื่อยอยากได้โชคได้ลาภตรงไหนดีตรงไหนเฮียนเฮียนตรงไหนแม่นแม่น
ครับผมครับครับครับ
ยายบุญก็มา ตรงไหนแม่นแม่นตรงไหนแม่นแม่นมามามา มาขอโชคขอลาภกับเจ้าแม่ตะเคียนองค์ใหญ่นะนี่ไม่ ลงน้ำเลย
ขอเสียงแน่ขอเสียงแน่
อยากล่ำหรอบ่อยากล่ำหรอบ่
อยากล่ำแน่อยากล่ำแน่
เอ้ย
สิโยนหยังลงน้ำเนาะโยนเคียงบ่
เจ้าแม่เอ้ยเอ้ยโยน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 เจ้าแม่
โยนเครื่องลงน้ำ
นี่แหละเอาเต่ามาปล่อยให้ทำทรมานทำไมลูก
บ่
เอ้ย
เอาปล่อยปล่อยใช่ไหมแม่
เอา
น่ะ
โอ้ โอ้
เออเอาปล่อยเลยแม่ปล่อยเลยเออเออเขาก็อยากรับ
มวนเด้อแม่ตะเคียนเด้อเอา
เออ อยากรับ ฮะ ว่าสังเกตมือเออ สังเกตมือเราเด้อ
ไปแน่มือ
สังเกตดูมือเด้อค่ะ คอยดูมือเด้อ คอยดูมือเด้อค่ะ คอยดูมือ
บอกเลขเยอะๆอย่าบอกอย่าให้ก็อย่าให้ตีเอา
อ่า อย่ารับมือก่อนเด้อ
บอกเลขตรงๆเลย
เอาตรงๆเด้อ
บอกสามโตตรงๆสิได้นั่งล่ำ
ตรงๆเด้อยายเด้อเอานางล่ำมาล่ำให้อีก
เอาได้คู่แล้วได้
โอ้
ได้นางรำ
คู่แล้วได้
ยกันถูกเลข
ใหม่เลย
คู่แล้วได้คู่แล้วได้คู่แล้ว
สามโตน่ะ
จะได้นางรำพร้อม
จักได้เดี๋ยวเขาเอาดนตรีมาให้เบิ่งเลย
เอ
เอ
นะ
อ
อบนบานสารกล่าว
พิธี
เดี๋ยวจะได้
ให้ขอ
การ
นางรำพร้อม
ให้ได้นางล่ำ
ขอโชค จากเจ้าแม่ตะเคียนนะครับท่านผู้ชม
ง่ายมองไม่พร้อม
ตอนนี้แอดอยู่ที่อำเภอ
ง่ายพร้อมกันได้เงินปุ๊บถูก
กันทรลักษ์นะครับ กันทรลักษ์
สามโตตรงอะไรหลายนี่ก็สิง่ายปุ๊บปั๊บโลด
นะครับ เป็นครั้งแรกเนาะยายบุญนะครับมาเอา
ยายเอ้ยบ่ให้ยากเลย
สามโตตรงๆหน่อยนะ
กับเจ้าแม่ตะเคียนนะครับ
ยาย
ได้มือไหน
ตอนนี้
บุญบอก
ง่าย
ตัวเลขยังบ่ทัน
เลย
มือนั่นละ
ใดนะครับท่านผู้ชมเนาะนะครับ
ในใจมันพร้อมอยู่แต่เงินมันยังบ่ทันพร้อม
เข้ามาแล้วก็อย่าลืมให้กำลังใจผมบ่าวที่น้ำแน่เด้อนะครับ กดไลค์ให้แอดน้ำแน่นะครับท่านผู้ชมเนาะ สวัสดีท่าน ธนเทศนะครับ
เอามวนมวนแม่มวนมวนเอาตรงๆเอาตรงๆยังตกเนาะนี่เนาะเดี๋ยว
ทางเฟซบุ๊ก นะครับ สบายดีมั้เนาะ
เหยียบเสียงสารเลย เสียงสารเลย เออมีปูล่ำพร้อมเลยเนี่ย มีปูล่ำพร้อมเลยเนี่ย
บอกถึง บอกถึงสี่สิบตัว เน็ตบ่ดีสัญญาณอับ
แม่นบ่
เอาตรงๆเด้อยายเด้อ อยากได้มองไหมเอาตรงๆเอาคักๆ
โอ้ยผมมีครูล่ำนะครับท่านผู้ชม
เฟซบุ๊ก ก็ช่วยแชร์
เออ
ด้วยเด้อนะครับ
เออเห็นนะ เออเห็นมันมารับไงกันนะ
เป็นสถานที่ ส่วนตัวนะครับในเนื้อที่ หกสิบไร่นะครับท่านผู้ชมเนาะ
ขาดบ่ได้ดอกม่วนนี่
สวยงามนะครับท่านผู้ชมแต่ละองค์
เฮ้ยยะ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 
มักมวนมักมวน
เอา
อ่ะสี่เด้อดูมือเด้อค่ะสี่สี่
ยกมือหรอบ่
ค่ะดูมือเด้อค่ะ
นี้อีก เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
ลำลำลำเป็นหมูเราเนี่ย
บ่เห็นดอก
ลำเป็นหมูเราเนี่ย
ดูมือเด้อค่ะดูมือเด้อ
ภาพเสียงเป็นยังไงเนาะภาพเสียงชัดเจน
บอกเลขไหมครับดูมือครับ
เน็ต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 หมุนติ้วติ้วเลยเน็ต
บอกเลขไงเจ้าแม่
ต้องบอกบอกบอกมีตัวเลขเลย
เฮ้ย
เออ
เนี่ยมันก็คักแน่นอน
สมานมิตรจากกรุงเทพเนาะชัดเจนขอบคุณครับคุณสมานมิตร
โลกแบบโลกแบบไม่ได้เต้นอ่ะ
อ๋อให้เต้นมา อ้าวเอาเด้อมวนมวนมวนโอ้ เที่ยงข้ามมวนครับ
ก็เป็นอีกสถานที่หนึ่งเนาะนะครับท่านผู้ชมนะครับ ที่เจ้าของนะครับอันนี้เป็นตะเคียนส่วนบุคคลเนาะ นะครับแต่ว่าก็ติดต่อนะครับให้ยายบุญนะครับได้มาซื้อ นะครับ
ดูมือ
แปด
แปดหนึ่ง
แปดหนึ่งครับ
หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์หรือสามนี่แหละ
สาม
เดี๋ยวให้เขียนให้อีกทีหนึงเนาะหาปากกาไว้เด้อ
ก็ชัดเจนนะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเขียนให้เนาะ
รออีกรอบนึงเด้อค่ะ รอรอยายเขียนให้อีกรอบนึงเนาะค่ะเนาะ
หาปากกาไว้เด้อ
ไม่หนึ่งศูนย์ก็หนึ่งสามนี่แหละ
มวนนะแม่นะ
ครับมวนมวนครับมวนมวนครับโอ้
โอ้ยกันถึงความก็
ไปใกล้ๆเด้อจะแม่ไปใกล้แล้วมาเจ้านี่
นี่ยัง
สามตัวสามแม่ไม่อีก
จะเอาดนตรีมาเล่นให้เบิ้ง
เออ
ดนตรีเอานางล่ำเนาะ
เอา
คักเลยเอามาล่ำคัก
เอาหมอลำมาคักๆเนาะ
อืม
อ่า
โอ้ย
ขอสามตัวเด้อเจ้าแม่เด้อ
เบิ่งมือน้ำอยู่อ่ะคุณ
เดี๋ยวคนกำลังซื้ออยู่ ยายบุญกำลังซื้ออยู่นะครับ ใครเข้ามาแล้วนะครับคุณผู้ชมฝากกันกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามนะครับให้กับทางช่อง
ทองสุรินทร์เนาะ นะครับ รวยๆเด้อว่าสันนะครับมันมันสุขุทุกคนครับผม
YouTube คนสุรินทร์ ด้วยนะครับ ขอคนละแชร์แชร์กันไปนะครับเอฟ
จังสิได้หนีจากขี้งัวเออจังได้หนีจากขี้งัวขี้ควายเนาะแม่นที่สีแม่นเหี่ยว
ซีแชร์กันไปนะครับ เดี๋ยวรอสองตัวสามตัวเด้ อ เดี๋ยวรอสองตัวสามตัวนะครับ
แปดนะครับ ยกมาสามครั้งแล้วเนาะสามสี่ครั้งแล้วนะครับแปด
จะไปจังหวัดนี้
รอค่ะ รอค่ะ
แปดหนึ่งนะครับ แต่ว่ามันจะเป็นศูนย์หรือเป็นสามนะครับคุณผู้ชม
เมื่อกี้ดูไม่ทันเนาะค่ะเนาะยายบุญยกไม่ยกมือแล้วค่ะ ทันแต่เลขแปดกับเลขหนึ่งเนาะค่ะเนาะ รอเพิ่นเขียนให้อีกรอบเด้อค่ะ
กันไปตรงกับตัวอื่นน่ะมัน
หลายช่อง
นี่มองตรง
ได้ตากระดาษตัวเลขให้เพิ่นกระดาษเลข นี่เนาะค่ะ นี่เด้อค่ะเด้อตัวเลขยายบุญ แปดหนึ่งศูนย์กับแปดสี่นะคะแปดหนึ่งศูนย์กับแปดสี่
หยุดแน่นาย
นี่เด้อค่ะเด้อ แปดหนึ่งศูนย์กับแปดสี่เด้อค่ะแปดหนึ่งศูนย์กับแปดสี่เลข
มวนคือกันนั่นแหละเนาะแต่หากว่ามัน